สวัสดีครับ หลังจากที่ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า Pro เนี่ยได้เริ่มวางขายเป็นที่เรียบร้อย หลายคนก็ได้ซื้อมาใช้แล้วนะครับ ก็มีข่าวออกมาว่า iPhone 15 Series เนี่ยห้ามใช้สายชาร์จของ Android ในการชาร์จ เพราะจะทำให้เครื่อง overheat แล้วเกิดอาการเสียหายได้ ข่าวนี้เนี่ยมันจริงเหรอ เพราะว่าผมก็ว้าวุ่นเลยสิครับตอนนี้ เพราะว่าผมก็ซื้อ สิบห้า Pro มาใช้ด้วย เดี๋ยวผมขอสรุปสั้นๆให้ฟังก่อนละกันสำหรับคนที่ไม่อยากฟังยาวนะครับ ที แอล ดี อาร์ ก็คือใช้ไปเถอะครับสาย Android สามารถใช้งานแล้วก็ชาร์จตัว iPhone 15 Series เนี่ยได้ตามปกติ ขอแค่สาย USB-C ที่คุณเอามาใช้อะได้มาตรฐานนะครับ อยู่ในสภาพดี ไม่ได้เป็นแบบของตลาดนัดราคา หกสิบ บาทอะไรเงี้ยแล้วเอามาชาร์จ iPhone เครื่องละหลายหมื่นก็ไม่ใช่นะครับ ขอแค่แบบสายได้มาตรฐาน หัวชาร์จได้มาตรฐาน ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ส่วนที่มีคนเอาสายมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสายตัว iPhone กับสายของ Android เนี่ย ว่าสายของ iPhone เนี่ยมีระยะห่างระหว่าง pin เนี่ยที่มากกว่าสายของ Android ระยะห่างของ pin เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการชาร์จของ iPhone แล้วก็ Android เลยนะครับ คือที่สายชาร์จของ iPhone เนี่ยมีระยะห่าง pin ที่มากกว่านะครับ เพราะว่า pin ของสายชาร์จ iPhone เนี่ยเขาไม่ได้ใส่มาครบนะครับ มันเป็นแค่สาย USB-C สองจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องใส่ pin มาครบ เพราะฉะนั้นเรื่องระยะห่างของ pin ของสายชาร์จ iPhone เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรระหว่างสายชาร์จ iPhone กับ Android นะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย โอเค รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดแบบเต็มๆเนี่ยก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ โอเค เดี๋ยวก็มาดูกันก่อนดีกว่าว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าสายชาร์จ Android เนี่ยไม่ควรเอามาใช้กับ iPhone 15 15 Pro มันมาจากไหนนะครับ เท่าที่ผมลอง track ดูนะครับ ก็มาเจอที่เว็บตัว Gizmo China ตัวนี้นะครับ ก็คำเตือนนี้ก็มาจากร้าน Apple Exclusive Store ในประเทศจีนนะครับ Apple Exclusive Store เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับร้านตัวแทนจำหน่ายนะ ไม่ได้มาจากแบบ Apple Store โดยตรง ก็เขาบอกว่าถ้าใช้สาย Type C ของ Android ในการชาร์จ iPhone 15 เนี่ยอาจจะเกิดอาการ overheat ได้นะครับ เพราะว่าตัว pin เนี่ยระหว่างแบบ single row ไนน์ pin and single row eleven pin ไนน์ขีด pin แบบนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าตัว connector ที่มี เก้า pin แล้วก็ สิบเอ็ด ขีด pin แบบนี้ก็คือ connector ที่มี สิบเอ็ด pin ซึ่งผมก็งงนะว่า connector ที่ไหนมันมี เก้า pin connector ไหนมันมี สิบเอ็ด pin เพราะว่าตัวสาย USB Type C เนี่ยมันก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ pin นะครับ มีด้านละ สิบสอง pin ก็เลยไม่เข้าใจว่า เก้า กับ สิบเอ็ด pin เนี่ยเขาหมายถึงอะไร เขาหมายถึง pin หมายเลข เก้า กับ pin หมายเลข สิบเอ็ด หรือเปล่า ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ในส่วนของคำที่เขาบอกว่า overheat เนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าส่วนไหนที่มัน overheat สาย overheat หรอ หรือว่าตัวหัว connector overheat หรือว่าเครื่อง iPhone overheat ซึ่งเครื่อง iPhone overheat เนี่ยไม่น่าเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าถ้าใครใช้ iPhone เนี่ยก็รู้ดีกันอยู่ว่าถ้าเครื่องร้อนเมื่อไหร่เนี่ยแค่เสียบชาร์จมันยังไม่ชาร์จเลยนะครับ ส่วนตัวสายเคเบิลหรือว่าตัว connector จะ overheat ก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่าสาย USB Type C เนี่ย มันสามารถส่งพลังงานได้เยอะกว่าที่ iPhone ต้องการเยอะมากนะครับ iPhone เนี่ยใช้แค่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เอง กระจอกงอกง่อยมากนะครับ สาย Android เนี่ยหลายเครื่องก็สามารถรับได้ที่ สี่สิบห้า วัตต์ หกสิบ วัตต์ไปแล้วนะครับ แต่ iPhone ชาร์จได้แค่ ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยคือยังห่างไกลกับ Android เยอะ เพราะฉะนั้นสายเนี่ยก็ไม่น่าจะ overheat หรือจะบอกว่าหัวของ iPhone เนี่ยที่มันมีระยะห่างระหว่าง pin ไม่เท่ากับของ Android เนี่ยจะเป็นสาเหตุที่มันจะ overheat เออ อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น หัว ยู เอส บี Type C ที่เป็นมาตรฐานอ่ะมันมีแบบเดียวนะครับ ระยะห่างมันเหมือนกันทุกอัน นอกจากบางยี่ห้อที่มันแปลกๆจริงๆ ไม่ใช่มาตรฐาน USB-C Standard อ่ะ อันนั้นอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่วางขายตามปกติอ่ะคือเป็น standard หมด อันนี้นะครับก็คือเป็นรูปที่มีคนถ่ายแล้วก็แชร์ในอินเทอร์เน็ต ว่าสายของ iPhone ที่เป็นสีขาวเนี่ยระยะห่างของ pin เนี่ยมันไม่เหมือนกับของ Android จะเห็นนะครับว่าของ Android เนี่ย pin มันจะติดกันเต็มเลย แต่ว่าสายของ iPhone เนี่ยเออ pin มันจะแหว่งๆหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูความจริงกันว่าไอ pin ต่างๆ พวกนี้มันคืออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นขั้วต่อของสาย ยู เอส บี Type C นะครับ หรือว่าที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า ยู เอส บี Type C plug ก็ ยู เอส บี Type C เนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ pin ก็จะมีด้านละ สิบสอง pin นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C เนี่ยก็คือ สอง ด้านเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยสามารถเสียบกลับได้ สอง ด้านก็จะเป็น reversible นะ ต่างกันที่ตัวบาง pin นิดหน่อย ที่ สอง pin นี้มันสลับกันนะครับ ก็จะได้เอาไว้ดูได้ว่าสายเนี่ยมันเสียบเป็นด้านไหนอยู่นะครับสำหรับสายสัญญาณเส้นแรกของ ยู เอส บี Type C นะครับ ก็จะเป็น D บวกแล้วก็ D ลบ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็คู่สายสัญญาณ ที เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง อันนี้สำหรับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง หรือว่า Alternate Mode Alternate Mode เนี่ยเนื่องจาก ยู เอส บี Type C มันมีหลายฟังก์ชันนะครับ สามารถเอาไปต่อจอได้ สามารถเอาไปต่อเป็น Thunderbolt Cable ได้ ที เอ็กซ์ สอง อาร์ เอ็กซ์ สอง ก็จะเป็นของ สามจุดหนึ่ง หรือว่า Alternate Mode เหมือนกัน แล้วก็ ซี ซี สำหรับการสื่อสารระหว่างตัวอุปกรณ์แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ เช่นโทรศัพท์เนี่ยเวลาที่เราเสียบชาร์จอ่ะมันก็จะไปถามที่ชาร์จก่อนว่าสามารถจ่ายไฟได้กี่วัตต์ กี่โวลต์ กี่แอมป์นะครับ มันก็จะสื่อสารผ่าน pin ซี ซี ตรงนี้แหละ แล้วก็สมมุติว่าโทรศัพท์มัน request ไปที่เป็น เก้า โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ตัวที่ชาร์จเนี่ยมันก็จะปล่อยไฟ เก้า โวลต์ออกมาที่ pin V-bus ซึ่ง pin ที่จ่ายไฟเข้าไปที่อุปกรณ์นะครับ V-bus เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ pin ด้วยกันเลย เพื่อให้กระแสไหลดีนะครับ ก็จะมี สี่ pin แล้วก็ V-con เนี่ยเป็นไฟออกจากอุปกรณ์ไปที่สาย USB-C สำหรับชิปตัว e-marker นะครับ ชิป e-marker ใน USB-C เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ ground หรือว่าขั้วลบเนี่ยมีทั้งหมดก็ สี่ pin เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสายที่เป็นสายชาร์จธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่าจะชาร์จโทรศัพท์อะไอ้ pin พวก ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง อะไรพวกนี้ก็คือไม่ต้องใช้นะครับ ไม่จำเป็นเลย มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ซึ่ง pin ที่เหลือแค่นี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าสาย USB-C แบบ Standard USB-C สองจุดศูนย์ นะ การเชื่อมต่อของสายเนี่ยก็จะมีเท่านี้ pin ที่ออกมาก็จะมีเท่านี้นะครับ และแน่นอนครับสายที่ Apple แถมมาให้ชาร์จ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า Pro เนี่ยก็จะเป็นสาย USB-C สองจุดศูนย์ แบบ Standard มันก็จะมี pin แค่นี้แหละครับ มันไม่จำเป็นต้องมี pin เต็ม เหมือนกับในรูปที่เขาเอาไปเปรียบเทียบกันระหว่างสาย สอง เส้น ที่บอกว่า pin มันไม่เท่ากัน อันนี้นะครับก็จะเป็น pinout ของสายของ iPhone 15 ที่แถมมาในกล่องนะ ก็มาครบครับกาว V-Bus สี่ อัน แล้วก็ Data USB-C สองจุดศูนย์ แล้วก็ pin ซี ซี กับ V-Con นะครับ แล้วก็ Apple ก็ไม่ได้ทำยี่ห้อเดียวนะครับ ที่สาย USB-C ไม่มี pin ครบแบบนี้ ยี่ห้ออื่นเขาก็ทำกันเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จของ Samsung ที่เป็น พี ดี Power Delivery ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าสายชาร์จ Third Party ของ Ugreen เนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่อย่างใด ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสาย iPhone หรือ Android เลย เห็นไหม Samsung ก็ใช้แบบนี้เช่นกัน ส่วนสายอีกแบบหนึ่งที่เห็น pin เต็มแล้วก็เรียงติดกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นแบบสาย USB-C แบบ Standard Full Feature อันนี้ก็จะเป็นสายตัวอย่างนะครับที่เป็นแบบ Full Feature ตัวนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C แบบ สิบ กิกะบิต เพราะฉะนั้น pin ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเต็มอยู่แล้ว ไม่งั้น Data ที่มัน transfer ผ่านสายเส้นนี้นะครับ มันก็จะได้ไม่ถึงตามมาตรฐาน อันนี้ผมก็ขอเสริมนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณมองไปที่สาย ยู เอส บี Type C ของคุณ แล้วก็เห็น pin มันเต็มนะครับ เออมันก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะว่าสายเส้นนั้นเนี่ยจะต้องเป็นแบบ full feature สามารถรองรับทุกฟีเจอร์ สิบ กิกะบิตได้ ก็ไม่เสมอไปนะครับ บางทีมันก็มีแค่ตรง pin ตรงเนี้ยที่ครบแต่ว่าสายไส้ข้างในอ่ะอาจจะไม่ครบก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนแล้วก็การผลิตของสายแต่ละเส้น แล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยสายชาร์จ iPhone ที่เป็นแบบ USB-C สองจุดศูนย์ เนี่ยใส่ pin มาให้เต็มเลยได้ไหม ไม่อยากได้แบบ pin แบบหลอๆแบบเนี้ยทางผู้ผลิตเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงเว้นว่างแบบช่อง USB-C ไว้แบบนี้ เออผมคิดว่าอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของต้นทุนครับ การที่เอา pin ที่ไม่ได้ใช้ออกไปเนี่ย มันก็คือต้นทุนลดลง อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยก็ต้องการจะเพิ่มกำไรอยู่แล้วนะครับ อะไรที่เป็นต้นทุนเขาก็ตัดออก สาเหตุที่สองนะครับก็คือเพิ่มความปลอดภัยในการชาร์จ จะเห็นนะครับว่าช่อง V-Bus ที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย พอมันเอา pin ที่ไม่ได้ใช้ออกไปเนี่ย มันมีพื้นที่ว่างเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ถ้าเผื่อแบบมีเศษผงหรือว่าเศษโลหะเนี่ยไปติดนะครับ เออสายที่เป็นแบบ full feature เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ไฟที่เป็นช่อง V-Bus เนี่ยมันจะไปโดนช่องอื่นเนี่ยมันก็มีโอกาสมากกว่า แล้วก็สาเหตุที่สามนะครับก็คือถนอมตัวช่องชาร์จมือถือ ในเมื่อ pin ต่างๆอ่ะที่เราไม่ได้ใช้อ่ะทำไมเราจะต้องเอาไปเสียบเข้ากับมือถือด้วยนะครับ มันก็เกิดแรงเสียดทานแล้วมันก็ทำให้ตัวเออหน้า contact เนี่ยเสื่อมลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ pin พวกนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียบมันก็ไม่ต้องไปมีมันตั้งแต่แรกนะครับสามเหตุผลนี้แหละครับที่ผมคิดว่าทำไมผู้ผลิตเขาถึงไม่ใส่แบบ pin USB Type C มาให้แบบเต็มๆ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมสายชาร์จของ iPhone เนี่ยมันถึงแหว่งนะครับ แล้วสายชาร์จเนี่ยสรุปแล้วของ Android มันเอามาชาร์จ iPhone ได้ไหมคำตอบก็คือยังยืนยันคำเดิมครับว่าสามารถใช้งานได้ ถ้าสายชาร์จของคุณเนี่ยได้มาตรฐานนะครับ ไม่ใช่แบบสายชาร์จแบบตามตลาดนัดแล้วเอามาชาร์จโทรศัพท์เครื่องละ สามสี่ หมื่น มันก็แบบ เออเสี่ยงเกินไปป่ะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Apple เอาสาย USB Type C มาใส่ใน Product หรือว่าสินค้าของตัวเอง แต่นี่เป็น Product แทบจะสุดท้ายเลยของ Apple ที่เป็นสาย USB Type C นะครับ Apple เนี่ยเขาก็ใช้สาย USB Type C มาอย่างยาวนานแล้ว ตั้งแต่ MacBook ที่แบบมี USB-C แค่ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ตามมาด้วย MacBook Pro ที่มี Touch Bar นะครับ ตัวนั้นก็ USB Type C ล้วนๆ แล้วก็ iPad Pro ก็ USB Type C ทั้งนั้น ก็ไม่เคยเห็นมีคนดราม่าอะไรนะครับ ว่าเอาสายยี่ห้ออื่น เอาสาย Android มาชาร์จ iPad หรือว่า MacBook ไม่ได้ แล้วก็การที่พูดว่าสาย Android เนี่ยผมว่ามันเป็นการบูลลี่ Android ไปหน่อยป่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ Android ป่ะที่ใช้สาย USB Type C ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้ออื่นๆ ของฝั่ง Windows อุปกรณ์ต่างๆ ไฟ power bank ไมค์ wireless อะไรพวกนี้ก็เป็น USB Type C หมดแล้ว การที่พูดว่าเอาสาย Android มาชาร์จ iPhone ไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่ามันเหมือนเป็นการบูลลี่หรือว่าส่งเสริมยอดขายของสาย Apple มากกว่านะครับ โอเค กลับมาที่เรื่องมาตรฐานของสาย USB Type C นะครับ เออตามมาตรฐานเนี่ย สาย USB Type C นะ ตาม standard เลย ต้องรองรับได้สูงสุด สาม แอมป์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า Pro เนี่ย ก็สามารถชาร์จแบบ Power Delivery ได้สูงสุดที่ เก้า โวลต์ สาม แอมป์ ก็คือ เก้าคูณสาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ถ้าใครยังงงเรื่องโวลต์ แอมป์ แล้วก็วัตต์เนี่ย แนะนำให้ไปดูคลิปเก่าของผมก่อนได้นะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะงงเรื่องกระแสที่มันวิ่งในสายของ USB Type C ถ้าเกิดว่าสาย USB Type C ของคุณอ่ะได้มาตรฐานมันก็ได้ สาม แอมป์อยู่แล้วนะครับ ชาร์จ iPhone ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าผมอยากเล่นพิเรนอ่ะ เอาสายชาร์จ iPhone ไปชาร์จ MacBook Pro เลย MacBook Pro นี่ก็แบบชาร์จได้แบบเกือบร้อยวัตต์นะครับ มันจะพังหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่พังครับ เพราะว่าอุปกรณ์ USB Type C ทุกตัว ถ้าเกิดว่าจะดึงกระแสมากกว่า สาม แอมป์นะครับ มันจะต้องมาเช็คชิปในสายก่อน ว่าสายตัวนั้นอ่ะสามารถจ่ายไฟได้เกิน สาม แอมป์หรือเปล่าก่อนนะครับ ซึ่งชิปตัวนั้นที่อยู่ในสาย USB Type C อ่ะก็คือเป็น e-marker chip จะเป็นตัวบอกว่าสายตัวนั้นรองรับกระแสสูงสุดกี่แอมป์ แต่ว่าถ้าเป็นสายชาร์จโทรศัพท์มือถือทั่วไปที่สามารถชาร์จได้ที่ สาม แอมป์เนี่ย ก็จะไม่มีชิป e-marker นะครับ ตัวอุปกรณ์ที่ดึงไฟเนี่ยก็จะไม่ดึงเกิน สาม แอมป์ และสุดท้ายนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อผมว่า iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า Pro เนี่ยสามารถใช้สาย USB-C ของ Android ในการชาร์จได้ตามปกติ ผมก็เลยทักไปหา Apple Support ครับ แล้วก็ให้เขาช่วยยืนยันครับว่า iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า Pro เนี่ยสามารถใช้สาย Android ในการชาร์จได้ตามปกติ เขาก็บอกมาตามนี้ครับ ถ้ามันได้มาตรฐานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ ก็หวังว่าสำหรับคนที่ซื้อ iPhone 15 แล้วก็ สิบห้า Pro มาใหม่ ดูคลิปนี้ก็น่าจะสบายใจกันมากขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ